สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมเกาะติดสถานการณ์เราไม่ทิ้งกัน จะปิดเกมแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ่ายคนละ หนึ่งหมื่น บาทอีก เจ็ดแสน รายนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบสอง ก็อีกสักครู่นี่แหละครับ วันนี้วันยี่วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เลยหกทุ่มของวันนี้ไปอีกสักครู่ก็จะนับเป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วตีหนึ่งก็จะเริ่มโอนเข้าบัญชีนะครับ หลายแสนรายนะครับ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็ได้ไปแล้ว อีกสักครู่วันที่ ยี่สิบสอง เลยหกทุ่มไปนี้ก็จะได้อีกหลายแสนรายนะครับ เราไม่ทิ้งกันครับ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะปิดเกมปิดจ็อบนะครับ จากการเปิดเผยของนายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังบอก เราไม่ทิ้งกันตอนนี้ดำเนินการสำเร็จแล้วถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไงมาดูรายละเอียดและข้อมูลครับ เขาบอกว่ามีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านราย ลงทะเบียนซ้ำ สี่จุดแปด ล้านนะ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายนะครับ ก็มีผู้เข้าสู่กระบวนการคัดว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ย ยี่สิบสองจุดสาม ล้านนะครับ ก็สรุปถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาผ่าน สิบห้า ล้านรายนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์ เจ็ด ล้าน พวกไม่ได้รับสิทธิ์ เจ็ด ล้านนี่คือยังไง ทิ้งหรือยังไงไม่ทราบ แสดงว่า สิบห้า ล้านรายนี่ไม่ทิ้งกัน อีก เจ็ด ล้านรายทิ้งกันไป เพราะทำไม เพราะไม่เข้าเกณฑ์ตามหลักเกณฑ์ที่วางไว้ก็คือ ไม่ได้ไม่เข้าเกณฑ์ เอาไม่เข้าเกณฑ์ก็แล้วกัน เจ็ด ล้านรายนี่ไม่รู้เป็นใครบ้างนะนะครับ ทีนี้ยังเหลืออยู่ระหว่างเก็บตก สองจุดสี่ แสนราย สองจุดสี่ แสนรายก็คือพวกที่ทบทวนสิทธิ์กำลังทบทวนสิทธิ์อยู่แล้วก็ผู้พิทักษ์สิทธิ์ยังไม่ได้ไปหาตัวพบนะครับ คิดเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าที่เหลือมาที่ผ่านมา สิบห้า ล้านรายนี่ผ่านเกณฑ์แล้วนี่คิดเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก สองจุดสี่ ล้านรายที่ยังไม่ได้เก็บตกไปตรวจ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนี่คิดเป็นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สองจุดสี่ ล้านรายนี่ทบทวนสิทธิ์อยู่ แบ่งเป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งผู้พิทักษ์สิทธิ์นัดพบแล้ว แล้วก็ยืนยันตัวตน จะไปหากันภายในสัปดาห์นี้เขาบอก แปดหมื่น ราย เมื่อพบผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้วก็จะรู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะ ทีนี้กลุ่มที่สองผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปหาตัวไม่เจอ เพราะแจ้งที่อยู่ในตอนทบทวนสิทธิ์แจ้งที่อยู่อีกที่หนึ่ง แต่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงไปหาตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ กลับไม่เจอเพราะผู้ทบทวนสิทธิ์ไปอยู่อีกที่อยู่หนึ่ง เรียกเรียกว่าไม่อยู่ในพื้นที่ นี่หนึ่งแสนรายนะ หาตัวไม่พบนี่นะครับ กลุ่มที่สามผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปหาแล้วหลายครั้งไม่เจอ นี่ก็หกหมื่นราย รวมทั้งสิ้นก็สองแสนสี่หมื่นราย ถ้าเก็บ สองแสนสี่หมื่น รายนี้ได้ครบก็คือไปตรวจให้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านแล้วแจ้ง ก็จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ ทางกระทรวงการคลังก็บอกว่า กลุ่มที่สองที่ไปหาตัวไม่เจอนี่ ประมาณ หนึ่งแสนรายนี่เพราะว่าแจ้งที่อยู่ไว้ที่หนึ่งและตัวไปอยู่อีกที่หนึ่งนี่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปหาไม่เจอนี่ ทางกระทรวงการคลังจะมี เอส เอ็ม เอส ไปหาตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้ นะครับ แล้วก็กลุ่มสามก็เช่นเดียวกันกลุ่มสามไปหาตัวไม่พบบ่อยครั้งแล้วนี่ รวมกลุ่มสองและกลุ่มสามนี่ หนึ่งแสนหกหมื่น รายนี่จะมี เอส เอ็ม เอส ไปแจ้ง ให้ท่านไปยืนยันตัวตน ที่ธนาคารกรุงไทยภายในไม่เกินวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมหกสาม นะครับ ถ้าเกินวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมหกสามไปถูกตัดสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัตินะครับ เอาถ้างั้น ฟังทีนี้ใครที่ ยื่นทบทวนสิทธิ์ไว้แล้วแต่ยัง ไม่เจอผู้พิทักษ์สิทธิ์เลย นะ ไปธนาคารกรุงไทยนะ ถือหลักฐานไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง พร้อมเอกสารรูปถ่ายพร้อมเอกสารอื่นที่แสดงตัว ว่าตัวเองประกอบอาชีพตามที่ลงทะเบียนไว้จริง เข้าข่ายที่จะรับเกณฑ์เยียวยาครับไปธนาคารกรุงไทยก่อนวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมหกสามนะครับเพื่อรับสิทธิ์นะครับถ้า วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมหกสาม เป็นต้นไปไม่ไปแสดงตัวตนก็หมดสิทธิ์นะครับอ้าวนี่แจ้งให้ทราบนะครับทั้งหมดก็คือ เราไม่ทิ้งการดำเนินการมาถึงวันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามที่เรามาเมื่อกี้ ครับก็ ปิดจ็อบต่อไปนี้เหลือแต่จ่ายเงินให้ครบ สามเดือนก็ว่ากันไป นะ สำหรับอีกสักครู่วันนี้เลยหกทุ่มวันนี้ไปก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสองก็จ่ายอีกหลายแสนคนก็ขออวยพรสำหรับท่านผู้ชมที่ยัง ชมกันอยู่ดึกดื่นขณะนี้ยังชมคลิปช่องของเราอยู่ขอให้โชคดีได้เงินทุกคนทุกท่านแฮปปี้กันไปคนละ หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีครับ